เริ่มงาน OTOP Mid-Year ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสยามสิริมงคลนะคะ ท่านก็ได้มีข้อสั่งการรวมไปจนถึงการปรับ รูปแบบของการจัดงาน OTOP Mid-Year ให้พวกเราได้ทราบได้เห็นกันเป็นที่ประจักษ์แล้ว และงานนี้ก็เป็นงานที่สองที่ท่านอธิบดีและผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนต้องการที่จะพัฒนาปรับรูปแบบให้ดูดีขึ้นนะคะ อันไหนที่มันดีอยู่แล้วเราก็ต้องช่วยกันรักษาสภาพไว้ อันไหนที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยก็ต้องปรับปรุงต้องพัฒนา เพราะนั้นก็เป็นเหตุให้ที่ท่านอธิบดีท่านได้มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกรมทั้ง 12 ท่าน ได้รับผิดชอบทั้ง 76 จังหวัดนะคะ ไม่ใช่พัฒนาการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบคือผู้ตรวจราชการกรมที่รับผิดชอบในเขตตรวจราชการนั้นๆ ร่วมกับพัฒนาการจังหวัด เพราะนั้นก็เป็นเหตุให้จะต้องมาร่วมประชุมทำความเข้าใจกับพวกท่านนับตั้งแต่ งาน OTOP ศิลปชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี แล้วก็งานอื่นๆต่อไปนะคะ ก่อนที่จะเข้าวาระผู้ตรวจขอให้ทางจังหวัดเนี่ยได้ฉายคลิป เพลงความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใดให้กับทุกท่านได้ฟัง โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เชิญค่ะ
ความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เราคนไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเกิดมาเป็นลูกราชา ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ความดีคือสัจธรรม ที่พ่อน้อมนำคำสอนให้มา ความดีความจริงจะอยู่คำฟ้า จะไม่มีสิ่งใด มาทำลาย ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทน พ่อหวงแหนลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน ล้วนแล้วแต่โชคดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมี เกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ลูกจะเดินตามคำสอนที่พ่อสอนสั่ง ลูกจะทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทน รวมพลังความดีคนไทย ให้กันและกัน เพราะเรา รักกันด้วยความดี ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหนลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน ล้วนแล้วแต่โชคดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมีเกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ลูกจะเดินตามคำสอนที่พ่อสอนสั่ง ลูกจะทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทน รวมพลังความดีคนไทย ให้กันและกัน เพราะเรา รักกันด้วยความดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมี เกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน
ท่านพัฒนาการจังหวัดฉายเมื่อมีการอบรมสัมมนาประชุมตลอดในเดือนนี้นะคะทุกครั้งก่อนจะเริ่มวาระหรือเริ่มดำเนินการใดๆขอให้ฉายคลิปนี้ทุกครั้งนะคะเป็นข้อสั่งการของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ